เจาะดวงงานผ่าดวงเงินครับกับชาวราศีสิงห์ครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับคนราศีสิงห์ครับใครที่หวังผลเรื่องงานนะครับมีดวงที่จะประสบความสำเร็จนะครับใครที่หวังผลเรื่องเงินกลัวว่าเงินจะไม่พอแล้วมันจะพอนะครับแต่ก่อนที่มันแล้วจะพอเนี่ยมันจะมีอุปสรรคคุณอาจจะต้องไปใช้เงินเก็บหรืออาจจะต้องใช้วิธีแบบพิสดารในการหาเงินนะฮะหรือบางทีอาจจะต้องไปเจรจาต่อรองกับลูกหนี้หรือบางทีคุณอาจจะได้เงินฟลุกๆมาทำให้รอดพ้นฉะนั้นคนราศีสิงห์ในช่วงนี้ถ้ามีอุปสรรคหรือปัญหาเรื่องการเงินนะครับมันจะต้อง เจอหลายระลอกแล้วเงินจะได้ตอนจบนะครับมันคล้ายๆกับการ เล่นเกมนะฮะแล้ว เกมการเงินของคนราศีสิงห์เนี่ยมันอยู่เลเวลที่ สูงๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฉากมันจะยากขึ้นการที่คุณจะ จัดการกับศัตรูหรือว่าพวกสมุนทั้งหลายที่เป็นอุปสรรควิ่งเข้ามานะครับมันจะใช้เวลาแล้วก็ใช้กำลังกายใจแล้วก็ทรัพย์สินหรือปัญญามากพิเศษหน่อยแล้วท้ายที่สุดคุณก็จะแก้ได้นะครับแล้วทีนี้ใครที่อยู่ราศีนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับสิ่งที่ต้องระวังจริงๆนะมันคือเรื่องของ คนหักหลังแทงข้างหลังมีคนใส่ร้ายใส่ความหรือหาเรื่องนะครับกับตัวของเราเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆใครที่มีศัตรูในที่ทำงานเขาอาจจะขยับทางในทางหนึ่งนะครับขยับให้เห็นนะฮะ มากันซึ่งซึ่งหน้านะครับใส่กันซึ่งหน้าเลยนะครับก็ชนก็มีการปะทะคารมอะไรกันไปนะครับบางทีมาทาง ใต้น้ำนะครับคลื่นใต้น้ำนะฮะเราก็ไม่ต้องกังวลครับเราจะมีฉมวกในการที่จะทิ่มนะครับ ให้เขาแบบ รู้ตัวแล้วก็สามารถแก้ปัญหาแล้วก็ทำให้เขาล่าถอยกลับไปได้นะครับและทีนี้ใครที่มีปัญหากับเรื่องคนนะฮะจริงๆแล้วช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่มีปัญหาเรื่องคนอารมณ์ของคนที่มายั่วยุหรือว่าเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีนี่บางทีเขาอาจจะเพิ่มสปีดนะครับ เพิ่มพลังเพิ่มขึ้นทำให้เราหงุดหงิดใจเพิ่มมากขึ้นนะครับฉะนั้นทำอะไรก็ตามให้แก้ปัญหาหรือการปะทะคารมนะครับให้แก้ด้วยเอกสารให้แก้ด้วยหลักฐานให้แก้ด้วยพยานนะฮะเอามาให้เยอะที่สุดทำอะไรคุณต้องมีข้อมูลให้เยอะที่สุดถ้าจะต้องเถียงอะไรใครเอานี่นี่ไงข้อนี้เอาเรื่องนี้ ต้องใช้ฉบับนี้ทะเลาะเรื่องนี้ใช่ไหมเรื่องนี้นี่ชี้แจงได้คือมันไม่มีมันไม่ต้องไปตลอดโต้เถียงแล้วมันจะจบด้วยไวนะครับฉะนั้นช่วงเดือนนี้ต้องทำอะไรต้อง save ตัวเองนะแล้วก็ระวังเรื่องอะไรเซ็นเซ็นอะไรหรือว่าใช้ไหว้วานหัวลูกน้องคนไหนไปทำงานเขาอาจจะทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วก็เราก็ต้องมาแก้ปัญหาตามได้นะครับทีนี้เรื่องของ มันจะพันเรื่องงานกับเรื่องเงินมันจะสัมพันธ์กันแล้วนะช่วงเดือนนี้ ค่าใช้จ่ายนะครับที่เกี่ยวกับของเสียนะที่เราของที่เรามีครอบครองเสียจะมีเข้ามาเช่นรถเสียค่าประกันรถค่า เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับในบ้านเสียแตกหักร้าวรั่วซึมพังซ่อมและโดนสุดท้ายคือซื้อใหม่คุณอาจจะเจอเรื่องราวเหล่านี้นะครับเครื่องซักผ้านะครับพังแอร์นะฮะเครื่องทำน้ำอุ่นตู้เย็นทีวีนะฮะ หรือหลอดไฟอะไรก็ได้ที่มันพังนะฮะแต่ผมห่วงเรื่องรถนะเพราะว่ามันเจอทีนี่โอ้โหถ้าเข้าศูนย์นี่แพงเลยนะครับฉะนั้นดูขับดีๆเรื่องรถแล้วก็ดูเรื่องประกันดีๆนะคุณอาจจะต้องใช้ในช่วงจากนี้ไปนะครับประกันชั้นที่เท่าไหร่ถ้ามันเกิดเหตุ หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรไปพวกนี้เราก็จะได้เตรียมความพร้อมได้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ ต้องระวังคือการใช้จ่ายโดยที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ไม่ไม่ได้เตรียมตัวว่าคุณจะต้องจ่ายหรือว่าเราไม่ได้เตรียมตัวเราต้องจ่ายเรื่องราวเหล่านี้แต่ว่ามันจะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นรู้ล่วงหน้าเตรียมความพร้อมเอาไว้ ในเรื่องของเงินสดในเรื่องของเงินในบัญชีนะครับจนคนบอกว่า ไม่ต้องสบายใจได้เลยไม่ต้องเตรียมมาเลยเพราะไม่มีให้เตรียมนะฮะมันก็รู้ก็ไปตาดับหน้าแล้วกันคืออารมณ์ของคนคิดแบบนี้เลยนะครับก็ให้รู้นะครับว่าถ้าสมมุติว่ามีปัญหาอย่างที่ผมบอกมาเมื่อไหร่นะครับแล้วเราเกิดอารมณ์แบบเบื่อเซ็งนะครับจะท้อปล่อยไปเลยอะไรเงี้ยนะครับให้รู้ว่าท้ายที่สุดนะฮะหนึ่งจะมีคนช่วยสองคุณจะแก้ปัญหาได้ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพักสักคืนตื่นมาแก้ปัญหาดีกว่าเออจริงๆพยายามอย่างนึงนะฮะราศีสิงห์ พยายาม ให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะช่วยแก้ปัญหาของเราในวันนี้บ้างก็ดีนะครับอย่าจมหรืออย่าตะบี้ตะบันรบกับปัญหาให้มัน นอนไม่หลับหรือว่าให้มันเครียดไปจนหมดวันอะไรไปไม่ต้องไปตะบี้ตะบันขนาดนั้นบางเรื่องที่มันแก้ไม่ได้ให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้นะครับช่วยแก้บ้างก็ได้นะบางทีตัวเราในวันพรุ่งนี้มันจะเก่งกว่าตัวเราในวันนี้หรือพลังงานสูงหรือสมองโปร่งโล่งหรือว่ามันมีไอเดียแล้วก็บางทีกำลังใจมันสูงเตรียมเปี่ยมพอดีนะครับมันก็สามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าตัวเราในวันที่มันท้อแล้วก็หมดแรงนะฮะและประการต่อมาอย่างที่บอกครับว่าปัญหาอุปสรรคถ้ามันเกิดหรือถ้ามันเจอนะครับไม่ว่าเรื่องเงินและเรื่องงานท้ายที่สุดจะมีคนช่วยเหลือเรานะครับอาจจะเป็นคนเดิมๆไม่อาจจะผมว่าคนเดิมๆแหละบางคนเป็นแฟนบางคนเป็นบุปการีนะครับบางคนเป็นหัวผู้ใหญ่หรือหัวหน้าหรือว่าคนที่เรารักเคารพนะครับหรือบางคนเป็นเพื่อนสนิทนะครับก็ให้รู้บางคนอาจจะเป็นคนรุ่นพี่ในที่ทำงานอะไรก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ให้รู้ว่าบางทีถ้ามีอุปสรรคอะไรก็ตามท้ายที่สุดแล้วฮีโร่จะปรากฏนะครับบางทีฮีโร่ที่จะมาซุปเปอร์ฮีโร่ที่จะมาช่วยแก้เราแล้วก็ช่วยพาเราไป รอดพ้นจากวิกฤตนะครับบางทีอยู่ในกระจกก็ได้นะครับคือตัวเราเองนะช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้พลังงานตัวเรายังสู้ไหวแล้วก็บอกแล้วครับว่าตัวเราในวันพรุ่งนี้ก็เก่งกว่าตัวเราในวันนี้นะครับแล้วมันจะแก้ได้เองนะฮะแล้วก็ประการต่อมา เรื่องเงินใครที่ ขัดสนเงินทองนะครับ แล้วไม่ไหวจริงๆนะฮะ บางอย่างถ้าจะประนอมหนี้ได้ก็ประนอมไปเจรจาติดต่อต่อรองนะครับบางอย่างอาจจะต้องกู้ยืมนะครับแต่ว่าไม่ไหวจริงๆค่อยทำนะบางทีอาจจะต้องเอ่ยปากนะครับให้ใครมาช่วยเหลือในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ต้องทำนะครับบางอย่างอาจจะต้องใช้ทรัพย์สินอะไรของเรานะครับ แลกหรือขายอะไรไปเพื่อที่จะเอาเงินกลับมานะฮะอันนี้ผมก็ห่วงแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจเหมือนกันนะใครที่ต้องเผชิญเหตุการณ์เรื่องเหล่านี้นะครับก็ให้รู้ไว้ว่าขอให้มันรอดพ้นเป็นเดือนเดือนไปก่อนหรือเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปก่อนในช่วงจากนี้ไปนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่ต้องรอให้มันที่สุดแล้วแล้วก็มันพังไปก่อนแล้วแล้วมันแก้กลับมาไม่ได้แล้วโอ้โหล้มละลายกันเลยก็มีนะครับฉะนั้นเราลูบหน้าปาจมูกไปก่อนนะครับ มันจะมีเกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งคนราศีสิงห์คืออะไรที่เราไม่เคยทำอะไรที่เราไม่เคยพูดอะไรที่เราไม่เคยเอ่ยปากขอร้องอะไรที่เราไม่เคยที่จะคิดและจะลงมือ ช่วงเดือนสองเดือนจากนี้ไปคุณจะได้ทำนะครับอืมไม่เคยบากหน้าไปขอความช่วยเหลือเลยบางทีก็ต้องได้โดนทำหรือว่าไม่เคยไปทำธุรกิจนี้ไม่เคยทำงานนี้ไม่เคยทำอาชีพนี้ไม่เคยรับจ็อบแบบนี้นะครับมันก็มีดวงที่ได้ทำนะฮะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เรารอดพ้นเพื่อที่จะมีเงินมามาประคองครอบครัวเราได้นะครับทำไปนะครับแต่ต้องไม่ผิดต่อกฎ ระเบียบกฎเกณฑ์และกฎหมายนะอย่าทำอะไรที่ผิดที่มันสีเทาๆหรือสีดำเกินนะครับไม่ดีนะเดี๋ยวถูกจับได้นะครับแล้วก็ เรื่องของคนที่เกษียณนะครับในช่วงนี้สิ่งที่ทำได้นะครับระยะนี้สิ่งที่ระวังคือสุขภาพร่างกายจะมีดวงป่วยไม่สบายนะครับเป็นหวัดโรคประจำตัวนะครับตาเจ็บตาอักเสบความดันขึ้นไมเกรนขึ้นเส้นเลือดสมองปูดๆเพราะฉะนั้นอย่าเครียดแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอากาศนะครับบางทีบางคนเจอแดดร้อนมากๆเป็นความดันมันจะขึ้นเพราะฉะนั้น save ตัวเองด้วยออกกำลังกายเหนื่อยจัดให้พักนะครับหรือว่าไหนเหนื่อยท้อล้าไม่ไหวแล้วที่สุดแล้วอยากจะนอนจริงๆแต่มันต้องออกกำลังกายดีกว่าเพราะเราไปทำเป็นกิจวัตรประจำวันไม่เอานะฮะเหนื่อยท้อล้าร่างกายไม่ไหวนอนอย่างเดียวห้ามออกกำลังกายนะ เดี๋ยวมันจะทรุดไปใหญ่นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งครับมันมีดวงใครที่เป็นแม่บ้านนะครับในช่วงนี้พ่อบ้านก็ได้นะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายอย่างที่บอกครับค่าบ้านค่าของเสียหายในบ้านหรืออุปกรณ์หรือว่าญาติพี่น้องบางคนอาจจะมาเบียดเบียนเรื่องเงินเพราะฉะนั้นเตรียมความพร้อมในการถ้าจะไปเสกก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนด้วยนะครับโดยรวมครับบทสรุปครับเรื่องการเงินนะครับของชาวราศีสิงห์นะครับเอางานก่อนดีกว่างานนะครับงานใครติดขัดอะไรอยู่จะมีคนช่วยงาน มีดวงเดินทางระยะสั้นบ่อยหรือได้พบเจอคนเพิ่มมากขึ้นหรืออาจจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆหรือจะยุบ งานบางอย่างเพื่อที่จะได้ไปทำอะไรอีกที่หนึ่งงานจะมีเรื่องการเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่างแล้ว คนอื่นทำไม่ได้เราก็ต้องเข้าไปแก้นะครับฉะนั้นงานจะดูยุ่งยุ่งวุ่นหน่อยนะครับแต่จะแก้ได้แล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับแล้วก็ ใครที่ตกงานอยู่นะครับช่วงนี้เดินหางานให้เยอะที่สุดนะเดินที่นี้อาจจะล่อนจดหมายนะฮะทาง โซเชียลก็ได้นะครับแต่ว่า จิ๊กซอว์มันบอกว่าต้องให้คุณเหนื่อยแล้วก็ทำอย่างที่สุดหลายๆครั้งซ้ำๆแล้วครั้งที่สาม สี่ ห้า หก มันจะสำเร็จนะครับแปลว่าต้องทำอะไรมากกว่าหนึ่งหรือมากกว่าสองนะครับแล้วก็เดินทางระวังเรื่องรถเสีย แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆรวมถึงเรื่องเงินนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านเยอะแล้วก็จะมีเงินฟลุกๆเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ติดต่องานแล้วก็ทำอะไรที่เป็นเงินพิเศษนะครับแล้วก็มีรายได้ฟลุกๆหรือว่าถ้าจะไม่รอดหรือทำท่าจะไม่รอดหรือทำท่าจะหมดหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องเงินนะครับท้ายที่สุดคุณจะมีวิถีทางที่จะสละเรือที่ผุนะครับที่มันจะแย่นะไปอยู่เรืออีกลำหนึ่งอาจจะเป็น งานใหม่หรือว่าทางแก้ทางออกที่ใหม่ที่ มันอาจจะเรือลำไม่ใหญ่นักนะครับแต่ว่ามันจะค่อยๆขยับขยับตามสเต็ปตามขั้นตอนไปนะครับฉะนั้นช่วง เดือนนี้ชีวิตมันไม่ก้าวกระโดดแต่ว่ามันกำลังเดินหน้าทีละขั้นทีละขั้น มันไม่ล้มมันไม่ถอยหลังนะครับมันยังอยู่ในเส้นทางที่เดินทีละขั้นทีละขั้นขึ้นไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเหนื่อยท้อล้า ข้อดีคือเผลอหน่อยเดี๋ยวจะมีคนช่วยหรือ สุดท้ายมันจะมีทางออกทุกครั้งนะครับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ